大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ ช่วงนี้นะคะลมหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ จะรู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยอากาศเริ่มหนาวหนาวเย็นเย็นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเขตกรุงเทพหรือว่าที่จังหวัดอื่นๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เวลาที่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วล่ะค่ะ เราจะชอบทานอะไรกันบ้างคะอ่ามาดูที่อันดับแรกนะคะ อันดับแรกก็คือน้ำเต้าหู้นั่นเองค่ะ น้ำเต้าหู้ในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราพูดว่าโต่เจียงโต่เจียงอ่าหรือถ้าไม่ชอบทานน้ำเต้าหู้ บางคนอาจจะชอบทานเต้าหวยน้ำขิงค่ะอ่าเผ็ดๆร้อนๆนะคะทำให้อุ่นในร่างกายนะคะ ถ้าเป็นเต้าหวยน้ำขิงนะคะ ให้ใช้คำว่าเจียงจือเต้าฮวาอีกรอบนะคะเจียงจือเต้าฮวาอ่าเจียงจือคำเดียวก็คือน้ำขิงค่ะอ่าค่ะ และลำดับถัดมานะคะในฤดูหนาวแบบนี้ก็จะชอบทานสตรอเบอรี่ค่ะอ่ามีใครชอบทานบ้างคะสตรอเบอรี่นะคะ ให้เราใช้คำว่าเฉาเหมยเฉาเหมยอ่ะแต่ถ้าใครนะคะไปที่ประเทศจีนจะเห็นผลไม้เคลือบน้ำตาลนะคะ เราจะชอบทานมากเลยนะคะ โดยเฉพาะสตรอเบอรี่ค่ะอ่าถ้าเป็นขนมอันนี้นะคะที่ชอบทานนะคะ เขาจะเรียกกันนะคะว่าทางหูลู่ทางหูลู่อ่าลองนะคะ ถ้าใครไปจีนลองทานดูนะคะ ไม่รู้นะคะว่าจะชอบทานเหมือนเราซื้อหรือเปล่านะคะ เราซื้อชอบมากค่ะค่ะ และถัดมานะคะ อากาศแบบนี้หนาวๆก็ต้องกินสุกี้ค่ะอ่าหรือว่าประเภทชาบูนั่นเองนะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ เราจะใช้คำว่าหัวกัวหัวกัวอ่าหัวที่แปลว่าไฟก็คือหม้อไฟนั่นเองนะคะ หรือบางคนนะคะไม่ถนัดค่ะอ่าอาจจะชอบกินเป็นพวกปิ้งปิ้งย่างย่างนะคะอ่าถ้าเป็นพวกปิ้งย่างนะคะ ให้เราใช้คำว่าเช่าเขาเช่าเขาอ่านี่คือพวกปิ้งปิ้งย่างย่างนะคะค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ชอบทานในอากาศหนาวๆค่ะก็คือมันเผาค่ะ อร่อยมากนะคะ แบบร้อนๆด้วยหวานๆด้วยนะคะ มันเผาค่ะ เราจะใช้คำว่าเข่าหงสูเข่าหงสูอืมอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ รู้แบบนี้แล้วอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมออกไปหาทานกันนะคะค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ วันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ